สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนวันพุธนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป คือการทำนายโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนวันพุธคนโสดก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกห้า เนี่ย คนโสดคนวันพุธเนี่ยความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน จะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil นะคะ หนึ่งไม้เท้า Queen of Cups The Star Wheel of Fortune อืม คนวันพุธนะ สำหรับคนโสดนะ ให้ระวังการที่ว่าคนรักเก่าหวนกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าไพ่ The Devil ขึ้นมาเป็นไพ่เปิดหัว นั่นหมายถึงการที่ว่าการกลับมาของเขา เขามีใครอีกคนหนึ่งพ่วงติดตามมาด้วย หรือเรียกง่ายๆคือมีการคุยซ้อนกันเกิดขึ้น ให้ระวังว่าการที่เขากลับมาเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่การสงสาร เขาอาจจะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจหรือว่าสงสารคุณ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีว่าจะกลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นโดยที่มีคนเก่าๆอ่ะเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเป็นคนที่โสดจริงๆในช่วงนี้ก็อาจจะยังต้องระวังในเรื่องของการที่แบบว่าโสดมานานมากนะ ให้ระวังในเรื่องของการที่มีคนเข้ามาแล้วคุยกันรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกันมากๆเนี่ย อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นอาจจะไม่โสด คราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำให้กับคนโสดวันพุธหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่าไพ่ให้ความรู้ขึ้นมานั่นหมายถึงคุณควรศึกษาความรู้กับคนที่เข้ามานะคะ ให้มากขึ้นก่อนหรือว่าศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้นะ อย่าเพิ่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นพันธนาการที่ เอ่อผูกมัดคุณไว้โดยที่คุณไม่สามารถเดินออกมาได้ง่ายๆ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยคนวันพุธเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่กับดักให้ระวังว่าจะไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง แต่นั่นคือกับดักค่ะ ไม่ได้แตกต่างจากคนโสดที่ว่าโสดมานานสักเท่าไหร่นะ คนที่มีคนคุยเนี่ยก็ให้ระวังว่าคนที่คุณคุยด้วย เขาอาจจะแค่เข้ามาหลอกคุณ อย่างเช่นอาจจะเข้ามาอยากได้ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้ง แต่ว่าไม่ได้อยากจะจริงจัง หรือว่าแค่ต้องการผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างจากคุณก็อาจจะต้องดูให้ดีนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว คนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ยานพาหนะ มีเกณฑ์ได้พากันไปท่องเที่ยวในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่ว่าหลังจากที่ ห่างกันไป หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ออกไปเดินทางด้วยกัน หรือว่าไปมาหาสู่ร่วมกันใช้เวลาร่วมกัน ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีให้แก่กันในช่วงเดือนเมษาค่ะสำหรับคนวันพุธ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนวันพุธที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบไหนมาแล้วหลังจากนี้ความสัมพันธ์ที่คุณจะเจอเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคะ อ่ะไหนดูอดีตก่อนนะคะว่าคนวันพุธเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนมาบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands Two of Pentacles King of Swords Ten of Pentacles และไพ่ The Magician อืม ความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ย มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอยู่ในสภาวะที่ว่าลอยตัว คือ เขาไม่เคยให้ความชัดเจนคุณมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า และอีกอย่างคือไพ่ Ten of Pentacles เนี่ยแปลได้สองทิศทางก็คือหนึ่งเลยคือถ้าไม่ใช่ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ก็หมายถึงการที่เขามีใครบางคนที่เป็นตัวจริงในชีวิตเขาอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคนวันพุธกับคนคนนั้นนะคะ มันเหมือนก่อนหน้านี้มีการแยกทางกันเกิดขึ้นระหว่างคนที่คุยคุยหายหายวนเวียนกันหลายต่อหลายครั้ง แต่มันก็ไม่เคยได้ความชัดเจนเลย และไพ่คิงดาบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ปกปิดด้วยว่าเขามีคนอื่น เขาแสดงออกให้คุณคนวันพุธได้เห็นแบบชัดเจนเลยว่าเขามีคนอื่นนะ เขาไม่ได้โสดนะ หรือว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะ ความสัมพันธ์มันเลยดูเหมือนคลุมเครืออยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย เพราะไพ่ใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ King of Pentacles เขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์แบบเนี้ย เขาก็สบายดี แต่อาจจะเป็นคุณคนเดียวหรือเปล่า ที่ รู้สึกว่า ภายนอกเหมือนสบาย แต่จริงๆแล้วคุณกำลังมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนถูกจูงจมูก หรือว่าถูกชักจูงไปในทิศทางที่คุณไม่ต้องการ อันนั้นคือความรู้สึกของคุณ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันบ้างดีกว่าว่า แล้วสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย คุณเจอรูปความรักรูปแบบไหน หรือว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหน สภาวะปัจจุบันนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant Two of Swords Two of Cups Ace of Pentacles และไพ่ The Chariot ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor เรามองว่าคนคนนี้ยังไงก็ต้องมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่ามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant คือคุณพยายามตั้งสติ พยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าให้นิ่ง แต่ว่าไพ่ Two of Swords ขึ้นมาคือ คุณนิ่งไม่จริงอ่ะ คุณนิ่งแต่คุณยังส่องเขาอยู่ คุณนิ่งแต่ว่ายังคาดหวังแล้วก็รอคอยให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักแท้ คุณคาดหวังว่าคุณจะได้โอกาสจากความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เพราะว่าไพ่ The Chariot การกระทำและความคิดค่อนข้างสวนทางกันก็คือ มันเป็นการที่เหมือนคุณนิ่งเพื่อรอดูว่าเขาอ่ะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะไปในทิศทางที่เดินหน้าไปกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยการหยุดนิ่งของคุณเหมือนเป็นการประชดประชัน หรือว่ารอให้เขา take action ต่อความสัมพันธ์นี้ ต่อความเฉยชาที่คุณพยายามสร้างขึ้นมากกว่า คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกของคุณกับเขากันค่ะ อย่าลืมนะคะว่านี่คือการอ่านโดยทั่วไป สถานการณ์อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะ เอาละค่ะ เรามาดู energy ของคนวันพุธที่มีต่อคนคนนั้นกันค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover คุณรักเขา คุณรักเขามาก และคุณก็อยากไปกับความสัมพันธ์นี้ โดยที่ไม่สนคนรอบข้างด้วย เพราะไพ่หกถ้วย ในใจคุณนะมันมีแต่ความรู้สึกว่าเขาควรง้อคุณ เขาควรเลือกคุณ และคุณก็ไม่แคร์ด้วยว่าถ้าคนรอบข้างจะเบรกคุณยังไง คุณก็จะไม่มีทางที่จะฟัง มันเหมือนเป็นอารมณ์ที่อยากเบรกแต่เบรกไม่ได้ รู้ว่าเขามีเจ้าของแต่ก็หยุดไม่ได้ ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเขายังมีความแคร์คุณอยู่บ้าง เขายังมีความรู้สึกที่ เอ่อ ห่วงใยคุณอยู่บ้าง แต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกเช่นกันว่าความ ว่าความสัมพันธ์นี้มันหนักเกินไป เพราะว่ามันไม่ได้บ่อยมากนักที่จะมาใช้เวลาร่วมกัน มันเหมือนคุณเองต้องเป็นฝ่ายที่อยู่กับการรอคอย รอคอยให้เขามาหา รอคอยให้เขาทักมา หรือรอคอยให้เขา take action ซึ่งตัวคุณเองน่าจะเห็นแบบชัดเจนเลยว่าเขามีภาระอะไรบางอย่างที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงกับใครอีกคนหนึ่งที่ซึ่งเขาไม่สามารถทิ้งหรือเดินออกมาได้ ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่มาไพ่เอ่อมหาเล็งไม้เท้า สี่ดาบ อืม เก้าเหรียญ และไพ่ราชินีดาบ ตัวเขาเองอ่ะ เขาชัดเจนเลยว่าเขามาเลือกคุณไม่ได้ เพราะว่าเขามีใครอีกคนหนึ่งที่เดินเคียงข้างไปพร้อมๆกับเขาอยู่แล้วอะค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ขนาบตรงกลางเนี่ยมันเป็นไพ่ปัญหา นั่นหมายถึงเขามีใครอีกคนหนึ่งที่เดินเคียงคู่กับเขามาอยู่แล้ว แล้วเขาอะไม่สามารถปล่อยให้คนคนนั้นเดินไปเพียงลำพังได้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย คือเขามีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย หรือว่าการที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขาอะ ชีวิตเขามัน success มากขึ้น มันมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น จากที่เขาอยู่กับอีกคนนึงแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเป็นผู้นำคนคนนั้นได้ หรือไม่สามารถชักจูงคนคนนั้นได้อะ แต่พอมาอยู่กับคุณเขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาไม่สามารถทำกับอีกคนนึงอะได้ ก็คือคนนะกับกับคนของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถอยู่ในภาวะการเป็นผู้นำได้ แต่พอมาอยู่กับคุณเขามีความรู้สึกว่าเขาสามารถชักจูงคุณได้ นี่คือสิ่งที่เขาชอบมาก และไพ่ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญเขามีความรู้สึกว่าด้วยความที่อยู่กับคุณแล้วทุกอย่างมันได้ดั่งใจเพราะคุณยอมเนี่ย มันทำให้เขาสบายใจแล้วก็รู้สึกว่า เขาเป็นเหมือนราชาหรือราชินีในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าถามว่าเขาคิดจะเลือกไหม มัน มันมีคำตอบอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถทิ้งคนนั้นได้ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับคนวันพุธในช่วงเดือนเมษากันค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญ มหาดเล็กเหรียญ The Fool และไพ่ คิงเหรียญ ให้ระวังว่าคุณจะไปตกหลุมพรางกับคำหวานหรือการเทคแคร์ของเขาแบบแค่เล็กๆน้อยๆ แล้วคุณจะหันกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเดือนเมษาความเข้มแข็งของคุณอาจจะมีไม่มากพอในช่วงเดือนเมษานี้ มีเกณฑ์ที่ว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกอยากตัด ไม่เอาละ บล็อกละ แต่ไม่ได้บล็อกทุกช่องทาง หรือบางคนอาจจะแค่ไม่คุย ในช่วงเดือนเมษาเขาจะพยายามกลับมาง้อกลับมาทำดีกลับเหมือนกลับมาคุยเหมือนเราไม่เคยทะเลาะกัน เหมือนเราไม่เคยมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณคิดมากกับการกระทำของเขา ซึ่งมันจะมีการเทคแคร์เกิดขึ้นอยู่ด้วยในช่วงเดือนเมษา ก็มีเกณฑ์ที่คนวันพุธอาจจะใจอ่อนกับเขาอีกเช่นเดิม ก็มีโอกาสที่คุณจะกลับไปให้โอกาสเขาอีกครั้ง เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญเนี่ยมันคือการวนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเดิมๆ สิ่งเดิมๆ หรือการเริ่มต้นปัญหาเดิมๆค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับคนวันพุธกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรเพิ่มเติม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ข่าวดี ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เขาหยุดติดต่อกับคุณไปในช่วงเดือนเมษาคุณจะได้รับข่าวดี หรือได้รับเมสเสจได้รับการติดต่อจากเขาค่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณนะลังเลใจเกิดขึ้นอยู่แหละค่ะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยไพ่กำลังจะบอกว่าการติดต่อกลับมาของเขาอะค่ะ คุณควรมีความยับยั้งชั่งใจหรือการลังเลใจนิดนึง คุณควรคิดนิดนึงว่าคุณเนี่ยเสียเวลากับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หาเวลา คุณหมดเวลาไปกับคนคนนี้ค่อนข้างเยอะละ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนแล้วค่ะว่าการที่เขาติดต่อมาเนี่ยมันเป็นข่าวดีหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นการเสียเวลา คุณต้องเกิดการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นแล้วในช่วงนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปเราใหม่ๆเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ LINE Official ซึ่งเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ คลิกกันเข้ามาสอบถามค่าครูหรือรายละเอียดเวลาในการจองคิวดูดวงได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ